สวัสดีค่ะ ส่วนบริการข้อมูลสารสนเทศพยากรณ์อากาศ กองพยากรณ์อากาศ มีหน้าที่ในการให้บริการข้อมูลและเผยแพร่ข่าวพยากรณ์อากาศชนิดต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ
ส่วนบริการข้อมูลสารสนเทศพยากรณ์อากาศ กองพยากรณ์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ห้า แห่งทั่วภูมิภาคของกรมอุตุนะคะ ตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook Weather Radio อยู่ในขณะนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยานะคะ ในช่วงเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศวันนี้เจอเจอกันวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live นะคะ น้องน็อตปฐวีทองสุขค่ะ ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์นะคะ ดีเจพี่ต๋องพรอุตสาหเกิดบุญมากนะคะ และที่สำคัญค่ะ สภาพอากาศตอนนี้นะนะคะ หลายท่านใช่ไหมคะ เฝ้าคอยว่ากรมอุตุจะประกาศเข้าหนาวเมื่อไหร่นะคะ มาติดตามเลยค่ะ กับพี่ตูนชัยชาญสิทธิวรนันท์นะคะ ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตูนค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องพินและท่านฟังทางบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่ามาแล้วใช่ไหมคะ มวลอากาศเย็นระลอกแรก
<laughs> ที่จริงเขาก็มาหลายระลอกแล้วนะฮะ
หลายระลอกแล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าระลอกนี้มันมีผล ต่อบ้านเราก็คือในเรื่องของอากาศที่เย็นลงนะครับถ้าดูจากสภาวะของอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้าเองเนี่ยนะครับแต่ก็ยังลงไปนิดหน่อยเองนะยังไม่ได้ลงเยอะอะไร
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับผมนะฮะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเย็นๆได้นะครับนะฮะ
ค่ะ
ถ้าดูจากความกดอากาศสูงเองเขาก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ลงมา กระแทกเราแล้วทำให้มีฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ลมกระโชกแรง
ค่ะ
อยู่ในหลายพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับแล้ววันนี้เขาก็ ยังคงอยู่กับเรานะฮะยังคงอยู่กับเราถึงแม้ว่า center เขาจะอ่อนลงไปบ้างแล้วก็ตามนะครับแต่ลมหนาวก็ยังพัดปกคลุมภาคตกเฉียงเหนือตอนบนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนล่างก็อาจจะยังคงเมื่อตัวเขาเองอ่อนลงและตัวเขาเองเนี่ยก็เอียงลงทะเลด้วยก็ยังคงมีลมตะวันออกที่พัดเข้ามา ทางด้าน ภาคตะวันออกภาคกลางอย่างนี้ได้อยู่นะแล้วก็ขอบของเขาอยู่ทางภาคเหนือด้วยงั้นในช่วงนี้นะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างอาจจะยังคงมีฝนอยู่นะครับนะฮะ
อืม
เพียงแต่ฝนฟ้าคะนองอาจจะเกิดขึ้นทางเหนือกับภาคกลางมากกว่าทางอีสานอีสานอาจจะเป็นแค่ฝนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ในเช้าพรุ่งนี้ทางอีสานเองเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะยังลดลงได้อีกนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยรวมๆก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาได้นะครับบางทีอาจจะไม่ถึงสองนะฮะก็แค่หนึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ก็มีอากาศเย็นได้ในตอนเช้าๆนะครับนะส่วนภาคใต้เองเนี่ยในช่วงนี้ลมตะวันออกที่ปกคลุมเองเนี่ยยังคงมีกำลัง
ค่ะ
ปานกลางอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าสังเกตจากเมื่อวานเองก็จะเห็นได้ว่ามีหย่อมโลที่เกิดขึ้นนะครับที่อยู่ทางภาคใต้ตอนล่างและตอนนี้เขาไปอยู่ทางด้านฝั่งอันดามันแล้วนะครับแต่ว่าเขาขึ้นผ่านออกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นผ่านออกไปอีกนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ของเราเนี่ยยังคงมีกำลังอยู่ทำให้ภาคใต้เรามีฝนตกต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
และมีฝนตกหนักซึ่งในตรงนี้ทางภาคใต้ก็ต้องระวังในเรื่องของฝนที่ตกสะสมนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ตกหนักตกสะสมแล้วคลื่นลมจะแรงด้วยหรือเปล่าคะ
คลื่นลมในช่วงนี้อยู่กลางๆไม่ค่อยแรงนะฮะอยู่ประมาณหืนึ่ง
อ ม
เมตรบ้าง หนึ่งถึงสอง เมตรบ้างนะครับผม
ค่ะ สำหรับภาคใต้นี่ฝนตกหนักไปถึงเมื่อไหร่คะพี่ตูนคะ
ตรงนั้นในช่วงนี้มันก็ไอ้อย่างที่บอกไปตัวแปรคือโลที่มันเข้ามานะครับ
โลหย่อมความกดอากาศต่ำเนาะ
วันนี้ยังมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันฝนตกต่อเนื่องแต่ความแรงมันลดลงความรุนแรงลดลงนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของฝนสะสมไว้ก่อนนะครับผม
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะซึ่งในช่วงนี้ครับบอกว่าฝนจะตกยาวไหมสำหรับภาคใต้ก็ยังคงได้อยู่ได้ถึงประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นั่นแหละ
อ่า ถึงสิบหก
นะครับ
สิบเจ็ด เลยเนาะ ค่ะ ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องทางภาคใต้ เพราะว่าหนักถึงหนักมากเลย เห็นกราฟิกเราเป็นสีแดง นะคะ
<laughs>
ส่วนมวลอากาศเย็นที่ทำให้อากาศเย็นทางไทยตอนบนเนี่ย ต้องมาลุ้นกันต่อใช่ไหมคะพี่ตูน
ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อเพราะว่าตัวนี้มาแล้วก็มีตัวระลอกใหม่ก็ตามมาด้วยนะครับ
นะคะ อ๋อ ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะคะ ระลอกนี้นะคะ
ครับ
ก็คือมาแล้วก็ยังแผ่วจะแผ่วไปอีก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วมาอีกระลอกหนึ่งสิบหกหรือเปล่าคะ
และใช่สิบหก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละนะครับเขาเขาก็มาทันระลอกแรกนะไอ้ระลอกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อ้าว ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ มันก็บอกว่าอากาศเย็นต่อเนื่อง
ค่ะ
ก็ก็ไม่เชิงนะนะแต่แต่มาทันก่อนที่มันจะถอนไปหมด
อ๋อ เรียกว่ามาเสริมทัพต่อนะคะ
นะครับ มาเสริมใช่ใช่มาเสริม
มาเสริมต่อนะ
ซึ่งในตัวเนี้ยมันมันเริ่มอ่อนลงใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวอุณหภูมิหลังจากวันพรุ่งนี้อุณหภูมิก็อาจจะขยับขึ้นมาบ้างแต่พอ
ค่ะ
ขึ้นไปบ้างนิดหน่อยปุ๊บตัวใหม่มันตามมาทัน
อา
ก็ทำให้อุณหภูมิมันลดลงได้อีกนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ อันนี้ก็น่าดูเลยนะ มีบรรยากาศที่ เย็นแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ หลังจากนี้ไป สิ หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เลย
ครับ
นะคะ มาลุ้นอากาศเย็นๆนะคะ ว่าจะถึงภาคกลางไหม
ครับ <chuckles>
นะคะ ขออนุญาตตัดไปรับสายคุณพรชัย คุณพรชัยจากพระรามห้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรชัยคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับดีเจทินนะครับผม
สวัสดีจ้า
ดีเจคุณชื่อตัวที่ชัยชาญที่วรนันท์แล้วก็
ครับ
เอ่อที่ฮอนอุตสา นะครับที่รับสายแล้วก็เจ้าที่ประสานงานเฟซบุ๊กอ๋อกรุงเทพฝนหยุดไปหนึ่งวันนะครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ฝนพักผ่อนฝน
ฝนหยุดไปหนึ่งวัน
มันมีนิดหน่อย
พักผ่อน
มีนิดหน่อย <chuckles>
เห็นเห็นต้องบอกว่าวันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับกรุงเทพแล้วเป็นมณฑลใช่ไหมครับที่
ฝนวันนี้มันก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ
ครับ
มีอยู่บ้างเพราะว่าไอ้ชายที่คลุมเมื่อวานเนี่ย
ครับผม
ก็คือมันเริ่มที่จะ
อุ๊ยวันนี้ หกสิบเลย
ถอยลงไปบ้างนิดหน่อย
แต่ว่าวันนี้แจ๋แจ๋เลยนะกรุงเทพนะฮะแต่เวลา
นะครับ ใช่ๆเดี๋ยวมันมีตอนเย็นนั่นแหละ เนาะ
ค่ะ
วันนี้ ได้เวลาใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเวลาเนี้ย
อืม
แต่ว่าวันเย็นเย็นหรือว่าอันคืนไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแต่ว่า คิดว่า เออเขาจะเข้าฤดูหนาวนี่คิดว่าเออจะเริ่มแจ้งว่าเป็นฤดูหนาวนี่เมื่อเออประมาณวันที่เท่าไหร่ครับผม
เพราะว่าอยู่ในช่วงของสัปดาห์นี้แหละนะ เพราะตอนนี้เรา ก็ตามความกดอากาศสูงอย่างต่อเนื่องและ และดู แนวโน้มของอุณหภูมิเนี่ย อุณหภูมิมันก็ ลงมาบ้างแล้วนะฮะ ลงมาบ้างแล้ว แต่นี้เรายังไม่ได้เคาะวันกันแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
อยู่ในช่วงของสัปดาห์นี้
อันนี้ขอบคุณ เดี๋ยวออนขอบคุณศูนย์โทรศัพท์มันนาที่เขาไปที่เขามาซ่อมโทรศัพท์ให้ให้เบอร์ศูนย์สามนะครับวันนั้นผมแจ้งผมแจ้งไปที่
ค่ะ
ไอเอ็นทีใช่ไหมเป็นเป็น
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณพรชัยนะคะที่ประสานงานให้นะคะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลยนะคะ เอฟ ซี ของเรารับสายกันต่อนะคะ จากพี่ออนบางประกงค่ะ พี่ออนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพินพินจ๋า
จ๋ามาแล้วนะคะ
คิดถึงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ออนค่ะ
คิดถึงมากๆเลย
ขอบคุณมากเลย
สวัสดีค่ะท่านผอชัยชา
ค่ะ
หลุด
ทำไมสายพี่ออนหลุด พี่ออนขายังไงก็นะคะ
สายหลุด <chuckles>
กิ้งกังมาใหม่นะคะ พวกเรายังรอพี่ พี่ออนอยู่ค่ะ หลายคนค่ะ พี่ตูนค่ะ รอเฝ้าอากาศหนาว อากาศเย็นค่ะ เมื่อไหร่กรมอุตุจะประกาศนะคะ
<chuckles>
<laughs>
ก็ในอย่างที่บอกไปช่วงสัปดาห์นี้แหละนะครับไม่นานเกินรอแล้วครับผมนะฮะ
ค่ะ นะคะ ไม่นานเกินรอแล้วนะคะ
เพราะความกดอากาศสูงที่ลงมาต่อเนื่องแบบนี้ก็จะทำให้อากาศเย็นลงได้นะครับดังนั้น
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยนะ
ค่ะ
พอเวลามันมานี่ เวลามันมาแรงๆเนี่ยก็คือมันจะวูบแรกๆเลยคืออากาศจะหนาวเย็นนะฮะ
ค่ะ อืม
อากาศจะหนาวเย็น โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ย คือลมมันจะแรงมาก่อนใช่ไหม ลมแรงก่อนแล้วก็อุณหภูมิลงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อุณหภูมิลงลงปุ๊บมันก็ร่างกายเรายังไม่ทันปรับตัวรูขุมขนยังไม่ทันหดตัวเลยพอเจออากาศเย็นปุ๊บ
อืมปรับ ปรับไม่ทัน
มันปรับปุ๊บทำให้เรารู้สึกหนาวสั่นแรกๆนะฮะแรกๆจะหนาวสั่นพอ
อ๋อ
ไปผ่านไปทั้งสองวันเฮ้ยเริ่มชิล
ก็ต้องนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะเนี่ยนะพี่ตูนบอกแล้วนะคะว่านะคะมันหวบนะคะมันถ้าเกิดว่า โอกาสลงเนี่ยลงเยอะไหมคะพี่ตูนอุณหภูมิ
โอกาสลงลงเยอะอยู่ถ้าดูตามรูปการในช่วงของสัปดาห์นี้นะ
ค่ะ
ไอ้ระลอกเนี้ยก็ทำให้อากาศเย็นๆให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาจะมาเยือนแล้วนะจริงๆแล้วนะครับและสังเกตได้จากว่าฝนเนี่ยมันก็เริ่มที่จะลดลงด้วยนะครับตอนนี้มันอาจจะวูบวาบอยู่บ้างมีฝนมีฟ้าคะนองไม่มีฝนมีอากาศเย็น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่พอระลอกหลังเนี่ยในช่วงของสัปดาห์เนี้ย
ค่ะ
ระลอกหลังสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยก็คือมันเย็นวูบมาเลย
เย็นวูบมาเลยนะคะ
เย็นด้วยไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างแรงอยู่นะฮะ
แสดงว่าสิบสาม
ทำให้ฝนประเทศไทยตอนบนอ่ะค่อนข้างเคลียร์เลยนะ
ค่ะสิบสามสิบสี่นี่ยังมีฝนอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีฝนอยู่ยังมีฝนอยู่โดยเฉพาะเหนือกลางตะวันออกเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละคือมีน้อยมีขอบล่างๆเป็นฝนเล็กน้อยื
ค่ะ ค่ะ อ มค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีฝนฟ้าคะนองอะไรแต่พอหลังจากวันที่อ่า สิบห้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
อีภาคตะวันออกเฉียงเหนือสิบห้าอาจจะมีฝนเข้ามาได้บ้างนะครับเพราะระลอกเนี่ยมันเข้ามาปุ๊บก็
ค่ะ
เพราะว่าช่วงจังหวะที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงแกปพอดีว่าบ้านเราเขตร้อนด้วยอากาศมันอุ่นพออันละหายแล้วลอกใหม่มันกระแทกเข้ามาปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
แรกก็มีฝนฟ้าคะนองเลย
ชนเลยใช่ไหมคะ
ฝนฟ้าคะนองปั๊บแล้วก็อุณหภูมิก็จะลงเลย นะฮะ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะอีสานเนี่ยลมมาวันที่สิบหกเนี่ย
ค่ะ
ลมมาอุณหภูมิก็ค่อยๆไต่ลงสิบเจ็ดนี่ก็จะลงค่อนข้างเยอะ
โอ้นะคะสิบเจ็ดจะฮวบเลยนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะ
ใช่ใช่ใช่
นะคะเป็นระลอกที่จะมาเสริมตั้งแต่วันที่สิบสามนี้นะคะระลอกที่สองนะคะหรือระลอกที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าระลอกนี้จะแรงพอสมควร
ครับ ครับผม
นะคะขออนุญาตรับสายกันต่อกับพี่ตูนค่ะจากพี่เยาวเรศบางพีค่ะสวัสดีค่ะพี่เยาวเรศค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพิมพ์สวัสดีค่ะคุณชัยชาญ
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้ามาแล้วนะคะ เอฟ ซีที่น่ารัก
ค่ะไปไหน ไปไปไหนมาเขาคิดถึงมีคนคิดถึงอยู่คนที่โทร
โอ้โห ค่ะไป
สายหลุดไปบางทีเนี่ย
ค่ะไปทำภารกิจเพื่อกรมอุตุค่ะนะคะกลับมาแล้วนะคะ
ฮะ อะไรนะ
ไปทำภารกิจให้กรมค่ะ <laughs> ค่ะนะคะหลายภารกิจค่ะ
อ๋ออ๋อ ถามเขาถามเขาถาม ถามหาคุณพิมพ์บอกคุณพิมพ์หายไปไหน
ค่ะอื
ผม
<laughs>
องเยาวราชก็ไม่รู้เนี่ยไม่
มค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่มาสองวันแล้วตั้งแต่วันโอ้
อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะคิดถึงเหมือนกันค่ะวันนี้เป็นไงอากาศจะ
เดี๋ยววันนี้โทรโทรมาถามหนาวมาแล้วค่ะค่ะออกเช้าๆอาจจะเย็นเย็น
หนาวมาแล้วนะ อากาศ ค่ะ
ครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่เยาวเรศ
เย็นเย็น เนี่ย ค่ะค่ะ
นะคะ
เนี่ย นี่เนี่ยมีเมฆเต็มท้องฟ้าเลยมีแสงแดดบ้างนิดหน่อยเนี่ย
อืม จ้ะ
ครับ
ร้อนมันเต็มเลยในวันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
<laughs>
คิดถึงเนาะ
เขาคิดถึง
ค่ะ
เขาคิดถึงมากเลยว่าคุณพิมพ์หายไปไหนสองวัน
กลับมาแล้วจ้ะเมื่อกี้
พี่ออน พี่ออนเขาก็โทรมาพี่ออนเขาก็โทรมาถามเยาวเรศบอกคุณพิมพ์พิมพ์ไปไหนบอกไม่รู้หายไปสองวันแล้ว
ค่ะ เมื่อกี้พี่ออนสายหลุดค่ะพี่เยาวเรศค่ะนะคะ
เออโทรมาแล้วถึงจะโทรไงถึงจะโทรเจ้า
ค่ะตอนนี้ฝากเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงอากาศปรับเปลี่ยนนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ
มันโทรมาแซวพี่ออน
จ้ะขอบคุณมากเลยพี่เยาวเลศนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคิดถึง เอฟ ซี ที่น่ารักของเราพี่ตูนเดี๋ยวเราไปคำถามที่ส่งมาทางเพจ Facebook นะคะไปทักทายน้องต้นน้ำกันค่ะน้องต้นน้ำให้กำลังใจเข้ามานะคะคุณธีระด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะคะคุณสุภกรวันนี้พื้นที่แหลมฉบังจะมีฝนก่อตัวได้ไหมครับเมื่อวานตอนเที่ยงฝนฝนลงทะเลนะคะ
อืม
วันนี้จะเป็นไงบ้างทางทางทางแหลมฉบังค่ะ
วันนี้ก็มีแต่ไม่มากนักนะฮะไม่มากนัก
ค่ะ
แต่ก็ยังมีฝนเกิดขึ้นได้อยู่ในช่วงวันสองวันนี้ยังมีฝนได้อยู่นะดังนั้นฝนก็จะค่อยๆเบาลงไปนะครับ
ค่ะ มีโอกาสนะคะพี่วันธนีค่ะให้กำลังใจมานะพี่วันธนีอยู่แถวดอนเมือง
อืม
ดอนเมืองจะมีโอกาสไหมคะเย็นนี้
อย่างนี้ผมยังให้โอกาสมีอยู่นะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจุดตรงไหนของกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอกาสยังมีอยู่ในวันนี้นะครับผม
ค่ะเห็นเมื่อเช้าให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยการกระจายตัว
อ๋อตอน
ตอนสายนี้ลงปรับลง
ตอน ตอนตอนสายนี้ปรับลงนะฮะเหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อ่าสามสิบสี่สิบนะคะนะคะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลค่ะคุณชลอค่ะสวัสดีครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สวีชุมพรคลื่นลมจะแรงไหมครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สวีชุมพรนะฮะ
ค่ะ
ยังอยู่ยังไม่ถึงกับแรงมากนะ เพราะไอ้ที่แรงจริงมันจะจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ค่ะ
ค่า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า น่าจะอ่อนลงไปบ้าง อยู่ประมาณ สอง เมตรได้อยู่ครับผม เพราะว่า
ค่ะ
ตัวเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะ ไงก็ต้องระวังในเรื่องของ ฝนฟ้าคะนอง ในช่วงเดินเรือ ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นมันจะสูงกว่านั้นนะ
ค่ะต้องเฝ้าระวังนะคะคุณชะลอไปที่คุณสามารถลพบุรีค่ะถามว่า สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้จังหวัดลพบุรีจะเย็นเจี๊ยบไหมคะผอ.คะ
เย็นเจี๊ยบไหม
<laughs> ถามหาเจี๊ยบเลย
อื ม เย็นครับ
นะ
เย็น เย็น เย็น
นะ
เย็นแต่ยังไม่ได้เจี๊ยบไหม แต่ก็น่าจะอยู่ประมาณ
<laughs>
สิบเก้า
สิบเก้านะคะ
องศาสิบเก้ายี่สิบ ได้แต่
โอ้อย่างนี้ถือว่าเย็นนะคะคุณสามารถ
ถ้าต่ำลงไปต่ำเต็มที่ก็น่าจะประมาณ สิบ สิบแปด ได้มั้งลบหมดเลยตัวเมืองว่ะ
นะคะ
ถ้าตัวเมืองนี่ก็มันจะสูงหน่อยแค่นั้นเอง
ค่ะ นะ
แต่ถ้าไปเทียบไอ้ฐาน
ตรงภูเขาแถวแถวเขา
แถวเขาหรือว่าฐานีอุตุเราอะไรนะ ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
อะไรชุมๆป่ะ
เอ่อ อ่า บัวชุมชัยบาดาลตรงนั้นจะเย็นกว่านะ แต่งั้นมันที่โล่งกว่าไง
<laughs> นะคะ ค่ะ
อืม
นะคะมีโอกาสนะคะจะเจี๊ยบหรือไม่เจี๊ยบมาลุ้นกันนะคะเพราะว่าฝนตอนนั้นไม่มีละ
ครับ อืม
นะคะ สิบแปด สิบเก้า ไม่มีฝนละคุณอนันต์ให้กำลังใจมาคุณอเนกให้กำลังใจมาด้วยขอบพระคุณค่ะคุณโตเตทักทายเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันคุณเชนบุญรอดด้วยนะคะอุทัยธานีก็มีโอกาสจะเย็นด้วยนะ
มีโอกาสเย็นด้วยครับผม
นะ
ใช่
โดยเฉพาะทางเขาๆอย่างของคุณเชนอยู่นะคะคุณอเนกค่ะท่าข้ามอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีฝนตกเล็กน้อยครับมืดมิดเลยครับตอนนี้
อืม
นะคะ
ยังมีฝนมาเรื่อยๆอยู่นะทางนั้นนะครับ
ค่ะคุณบัณฑิตค่ะพายุดีเปรสชันที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนนี้มีโอกาสเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ไหมครับและจะลงสู่ทะเล ทะเลจีนตอนใต้ไหมครับหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังหรือเปล่าถามเข้ามา
อ่าอันนี้ก็ดูแบบยาวๆนะฮะยาวๆเองเนี่ยณตอนนี้เองเนี่ยครับโมเดลเขา
ค่ะ
ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนเขาก็จะเคลื่อนมาทางฟิลิปปินส์ตอนบนนะครับก็ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนๆได้นะฮะแนวโน้มก็อ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับผมไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยตัวนี้ไม่ได้มีผลอะไรต่อประเทศไทย
ค่ะ ค่ะดูกันยาวๆนะคะพี่ตูนบอกคุณประทีปค่ะสวัสดีครับคุณชนานันท์คนสวยแล้วก็ชุมพรจะมีฝนตกสักกี่วันครับและคลื่นลมในทะเลจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ในช่วงนี้ทางชุมพรก็ เยอะอยู่เนาะ
ค่ะ
ตกมาเนี่ยก็น่าจะยังอยู่วันนี้สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกถึงสิบเจ็ดนู่นน่ะนะครับพอไฮไลท์รอบใหม่ที่ลงมาแรงๆเนี่ยมันจะกดฝนลงไปอยู่ภายใต้ตอนล่างเลย
ค่ะ
แต่ไอ้ตรงนั้นชุมพรก็ฝนก็เกือบหายเลยแหละนะฮะก็จะมีก็ชุมพรตอนล่างๆที่เป็นทางสุราษฎร์
ค่ะ
นะครับสิบแปด
ค่ะ
สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยฝนก็ไปอยู่ไอ้ทางนครลงไปถึงนราธิวาสตรงนู้นมากกว่า
ค่ะไปที่คุณวัชวชิรพงศ์นะคะวชิรพงศ์อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีช่วงนี้มีโอกาสฝนตกไหมครับตอนนี้ชาวนากำลังตากข้าวอ้าวพี่ตูน
จังจังหวัดอะไรนะ
หนองวัวซอนี่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
อุดรธานี
โดนหรือเปล่าเนี่ยมาวันแรกอะ โดนแน่ๆเลย
<laughs> เออแค่ช่วงนี้ตากกี่วันแล้วเนี่ย
เนาะ ตากข้าวเนี่ยข้าวนี่มาตากวันเดียวไม่ได้ด้วยสิ
<laughs>
นะ เป็นห่วงเลย
เออ มันระวังลมแรงหน่อยกันแล้วกันค่าค่าตากวันนี้
ค่ะ
ตากวันนี้สิบสามสิบสี่สิบห้าพอได้อยู่นะ
บอกว่าตากข้าววันนี้
อ่าตากวันนี้ได้อยู่นะวันนี้ฝนไม่ค่อยเท่าไหร่วัน
ค่ะ
ถือมันจะมีแค่ลมในช่วงเช้าๆเนี่ยมีลมอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้สิบสี่สิบห้าและสิบหกก็ต้องเตรียมรับลมแรงถ้ายังตากข้าวอยู่นะสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยลมมันจะมาวูบเลยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ระวังนะคะยังมีฝนอยู่
มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ทางอุดรอะนะอุดรฝนถือว่าเล็กๆน้อยๆเองครับผม
นะคะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าจะทำให้ข้าวมีความชื้นได้
ข้าวมันจะมีความชื้นได้อยู่บ้างนะฮะแต่
นะคะ
ส่วนโอกาสมันน้อยที่จะมีฝน
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าลมจะหอบหรือเปล่า
ครับ
นะคะต้องเฝ้าระวังด้วยมีลมกระโชกแรงด้วยพี่ตูนบอก
อ่ามันจะมีลมแรงนั่นแหละลมแรงในช่วงสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับผม
ค่ะ อ่าต้องเฝ้าระวังนะคะคุณวชิรพงศ์นะคะไปที่คุณวิสิทธิ์ค่ะสวัสดีครับสมุทรสาครเวลาเที่ยงมีเมฆบางส่วนช่วงบ่ายจะมีโอกาสมีฝนไหมครับ
โหน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะ
ค่ะ
นะครับ
ไปที่คุณชนะฐานะให้กำลังใจมาคุณสมคิดค่ะองครักษ์นครนายกฝนจะตกหนักไหมคะ
องครักษ์นครนายกฝนตกไม่หนักครับ
ไม่หนักนะคะสำหรับวันนี้แต่ว่า ละลอกต่อไปที่มวลอากาศเย็นมา
เออมันอาจจะมีมาวูบหนึ่งแค่นั้นเองในระลอกใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไอ้วูบนี้ก็น่าห่วงไหม <laughs> ต้องดูอีกทีนะคะ คุณบงกฎกรุงเทพมหานครจะหนาววันที่เท่าไหร่คะ
เย็นๆนะมัน
ต้องถามว่าเย็นนะคุณบงกฎ
ไม่ถึงกับหนาวมันแค่เย็นไม่ถึงกับหนาว
ค่ะ กทม
เออแต่เราอาจจะรู้สึกหนาวก็ได้เพราะว่าคนกรุงเทพเองเนี่ยเจออากาศแบบว่าอุ่นชื้นอุ่นชื้นอะไรเงี้ยเหมือนเราเข้าห้องแอร์ร้อนๆปุ๊บมาเข้าห้องแอร์อุณหภูมิยี่สิบห้ากันรู้สึกว่าหนาวเย็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
เออดังนั้นในกรุงเทพเองเนี่ยจะรู้สึกก็มันสิบหกสิบเจ็ดน่าจะสิบแปดได้ครับสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับผม
สิบเจ็ด สิบแปด ถึง สิบเก้าไหมพี่ตูน
สิบเก้าก็ยังเย็นอยู่แต่ว่าช่วงแรกที่เรารู้สึกเลยอ่ะมันก็คือสิบเจ็ดสิบแปดนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ อ่ากทม สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ
ครับ
จะรู้สึกสัมผัสของผิวนะ
ตั้งแต่สิบแปดอ่ะครับ
ว่าเย็นแล้วนะคะ
ลมเย็นเข้ามาถึงครับ
ไปที่คุณวีรชัยจังหวัดบึงกาฬ ลมแรงมีฝนหน่อยๆครับ ขอบพระคุณค่ะสำหรับการรายงานนะคะ คุณ เมื่อกี้ คุณอะไรอัสดางนี่มาเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวนะคะ มันวิ่งนิดนึงนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ คุณอภินันท์จังหวัดชุมพรน้ำท่วมแล้วครับตอนนี้
<laughs>
หนักสิพี่ตูน
ครับเขาก็ตกมาสะสมไงมันตกเรื่อยๆตกเรื่อยๆฮะ
ค่ะ ตรงแผน
ตกสะสมอันนี้ตกสะสม
ขณะดูแผนที่เสี่ยงภัยขณะนี้ค่ะพี่ตูน สีเหลืองก็คือ
ครับ
หนัก
พื้นที่เสี่ยงกับฝนตกหนักนะครับซึ่งมันก็ตกหนักมันฝนชุมพรเนี่ยมันตกมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ค่ะ สีแดง ค่ะ
เมื่อคืนแล้วแหละก็ตกจนถึงเช้า
ค่ะ ทีนี้พื้นที่หนักมากเนี่ย ต้องเฝ้าระวังไปถึงวันไหนคะเนี่ย หนักมากๆ สีแดง
ผมว่าก็ยังเฝ้าระวังถึงวันที่สิบห้าสิบหกนี่แหละ
ค่ะ ระวังยาวเลยนะ วันนี้วันที่ สิบสาม เองนะคะ
ครับ
ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ หนักเหมือนกันนะคะ ภาคใต้นะคะ ไปที่คุณไพโรจน์ค่ะ วันนี้ชลบุรีจะมีฝนหรือเปล่าครับ
มีบ้างนิดหน่อยครับผมไม่เยอะครับ
ค่ะ อุบลราชธานีนะคะ ช่วงวันที่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นี้จะมีฝนไหมครับ อุบลค่ะ
ถึงวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ คือวันนี้จากวันนี้ถึง
โอ้โห
ยี่สิบห้า
สิบวัน <laughs> ก็
เอาเป็นช่วงๆเนาะ ช่วงที่จะมีฝน
สิบสามวันนี้มันอาจจะมีเล็กน้อยนะสิบสามสิบสี่เล็กน้อยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขั้นหลังจากนั้นแล้วฝนไม่ค่อยมีแล้วนะครับสิบสามสิบสี่เล็กน้อยแล้วเออเดี๋ยวไฮที่มันลงมาเนี่ยมันอาจจะกระแทกลงมาวันที่สิบหกอาจจะ
ค่ะ
มีฝนได้บ้างนะครับหลังจากวันที่สิบหกแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ง่ายๆคือหลังจากสิบหกอ่ะไม่มีฝน
ค่ะ ค่ะ หลังจาก สิบหก ไม่มีฝนนะคะ ระหว่างนี้ยังมีอยู่
ครับ
โอเค คุณสามารถนะคะ บอกว่าสถานีบัวชุมชัยบาดาลลพบุรีครับ ที่คุณสามารถอยู่ค่ะ ที่ถามมาบอกว่าจะหนาวเย็นเจี๊ยบไหมนะคะบัวชุมค่ะ
<laughs> ครับ โอ้เย็นเลย
เย็นนะคะบัวชุมเย็น
ครับ
คุณสามารถ คุณสยามพิจิตรจะหมด จะหมดฝนหรือยังคะ
ใกล้แล้ว
จังหวัดพิจิตรใกล้แล้ว
รออีกหน่อยเพราะช่วงนี้ยังผันผวนอยู่นะ มีทั้งฝน
ค่ะ
แล้วก็ฟ้าคะนองเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะหมดเลยนั่นแหละประมาณสิบเจ็ดอะของพิจิตรเหมือนกันอืมสิบหกยัง
ค่ะ ถ้าจะหมดเลยนะคะ
สิบหกมันอาจจะยังมาเยือนอยู่เพราะว่าเป็นระลอกใหม่ที่ลงมา
ค่ะ ไปที่คุณอุ่นค่ะ ศรีสะเกษยังมีฝนไหมคะ
มีวันสองวันนี้ครับผม
ค่ะ ทักทายคุณอัสดางนะคะ แล้วก็ไปที่พี่ชนะฐานะให้กำลังใจมาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณสิทธิพร นครฝนยังหนักอยู่เลย พี่ตูน
นครไหนนคร
นครทางใต้
นครศรีธรรมราชหนักดิ
ค่ะ หนักเลยนะคะ
อืม
ก็ยังหนักอยู่ไปตรงไปจนถึงวันที่
โอ้แหละโอ้ยข้านครเนี่ยจะอาจจะยาวหน่อย
ยาวๆเลย
ถึงสิบแปดนู่นละมั้ง
ถึง สิบแปด นะคะ ไปที่พังงาค่ะ จะหมดฝนวันไหนค่ะ พังงาถามเข้ามา
ฝนลดลงดีกว่ามันยังไม่หมดง่ายๆหรอกเพราะในช่วงนี้มันเป็นไฮที่มันยังไม่ได้ลงมาแรงขนาดที่ว่าทำให้คลื่นลมแรงแล้วก็ฝนไปตกอยู่ทางมาเลเยอะอะไรเงี้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ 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 พี่ตูน คุณพรพิมลเนี่ยรายงานเข้ามาฝนตกจากจากเลย <laughs> มันหนักมากหรือเปล่าเนี่ยจากจากในที่ไหนคะ
ที่ไหนล่ะ
คุณพรพิมลคะ
ค่าที่ใต้มันตกมาตลอดแหละตอนนี้
เนาะ ไปที่คุณศิลป์นะคะ ชัยภูมิจะมีฝนไหมครับ กำลังตากข้าวเลย พี่ตูนเป็นห่วงอีกแล้ว
มีเล็กน้อย มีเล็กน้อยได้บ้างครับผม
ค่ะ แล้วก็ไปที่เชียงใหม่ค่ะ คืนนี้เชียงใหม่จะมีฝนไหมคะ เมื่อคืนตกนิดนึงค่ะ
มีครับวันนี้วันนี้เรายังให้ฝนอยู่นะ
ค่ะ
ไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมีฝนก็เล็กน้อยปานกลางบ้างแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่จุดไหนบ้างนะครับ
ค่ะ นครพนมสกลนครค่ะ จะมีฝนไหมคะ
นครพนมสกลนครนครพนมอาจจะมีเล็กน้อยอยู่บ้างนะครับนะฮะ
ค่ะ พี่ตูนคำถามเยอะเหมือนกันอีกสองนาทีเราไหวไหม แมทริกนะคะ สวัสดีครับ สิบเจ็ด สิบแปด ชลบุรี อุณหภูมิจะต่ำสุดประมาณเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ด สิบแปดเดี๋ยวดูต้นทุนเขาก่อน
อ่า ต้นทุนหน่อย ต้นทุนหน่อย ต้นทุนตอนนี้เท่าไหร่
ค่าตัวเมืองตอนนี้มัน ยี่สิบห้าจุดเจ็ด เนาะ
ค่ะ
ค่าในช่วงของ สิบเจ็ด อาจจะลงไม่เยอะ สิบแปด นี่ก็จะลงมาได้ประมาณอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ได้มั้งครับผม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
เย็นๆแหละครับผม
พอเย็นๆนะคะคุณ
ค่าเต็มที่ก็ยี่สิบเอ็ดเลยแหละ
คุณแมทริกนะคะ คุณเต๋อนะคะ ระยองหนาวไหมครับ
ระยองเย็นครับผมไม่หนาวนะค่าในช่วงที่ระลอกหลังเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสองได้ครับ
ค่ะ คุณเชิดอุบลตอนนี้แดดดีครับ ท้องฟ้าโปร่ง ขอบพระคุณค่ะ
อือฮึ
ดำเนินสะดวกราชบุรีจะมีฝนถึงวันไหนคะ
ราชบุรีนะฮะน่าจะ
ค่ะ
สิบห้า สิบหกนี่แหละครับผมหลังจากนั้นฝนน่าจะหายไปแล้ว
ค่ะ ศรีสะเกษฝนเป็นฝนตกหนักไหมคะ พอดีชาวนายังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย
ไม่หนักครับเป็นแค่เล็กน้อย
ถ้า ถ้ายังไม่เกี่ยวแนะนำให้ไปเกี่ยวหลังที่ สิบเจ็ด นะ
ไอ้อ่าสิบเจ็ดดีกว่า
ใช่ไหมคะ นะคะถ้ายังไม่เก็บเกี่ยวนะคะท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ค่าค่ายังอยู่ได้นะ ค่ายังอยู่
สิบเจ็ด ไปแล้วฝนจะเคลียร์ ฝนจะหมดนะคะ ค่อยไปตอนนั้น ค่อยไปเก็บเกี่ยวตอนนั้น พี่ตูนสรุปลักษณะอากาศจากนี้ไปค่ะ
อาจารย์นี้ไปนะในเอาในห้วงสัปดาห์นี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ก็รวมวันนี้ไปด้วยวันนี้เองเนี่ยเป็นช่วงที่ความกดอากาศสูงที่เขาลงมาแล้วเมื่อวานนะฮะวันนี้ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับก็ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ยอุณหภูมิอาจจะลดลงไปได้ หนึ่งถึงสอง องศาสำหรับในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับนะฮะฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะครับที่ยังคงมีฝนที่เกิดขึ้นอยู่ลมกระโชกแรงก็คงไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วแต่ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าหลังจากวันที่อ่า ในช่วงนี้ความกดอากาศสูงมันเริ่มอ่อนลงนะฮะอุณหภูมิก็อาจจะมีความผันผวนบางพื้นที่ลงบ้างบางพื้นที่อาจจะขึ้นบ้างนะครับและจากวันที่สิบหกไปเนี่ยคือความกดอากาศสูงเขาลงมาแล้วนะครับตัวนี้ก็ทำให้อาจจะมีฝนในระยะแรกนะครับฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับวันที่สิบเจ็ดเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างเคลียร์นะครับว่าใครตัวนี้ลงมาแรงและจะมีลมแรงที่เกิดขึ้นนะครับใครที่ตากผลผลิตก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของลมแรงที่เกิดขึ้นตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะฮะประเทศไทยตอนบนเองฝนไม่ค่อยมีละแต่ส่วนภาคใต้เองยังคงต้องระวังเรื่องของฝนที่ตกต่อเนื่องอยู่ไปอีกสองวันนะครับหลังจากนั้นแล้วฝนจะไปอยู่ทางตอนล่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะทางนครลงไปถึงนราธิวาสเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ตูนครบถ้วนนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เจ็ดวันข้างหน้านะคะเตรียมรับมือกับ ไฮความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะคะที่จะลงมา
ใช่ใช่ใช่อ่าเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มนิดนึงสำหรับชาวเรือนะครับในช่วงหลังเองเนี่ยสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปดเนี่ยสิบเจ็ดอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่สิบแปด สิบเก้าเนี่ยคลื่นลมมันอาจจะเพิ่มขึ้นมานะครับการเดินเรือโดยเฉพาะในอ่าวไทยเนี่ยตอนกลางถึงตอนล่างเองก็ต้องระวังในการเดินเรือนะฮะเรือเล็กอาจจะต้องงดออกจากฝั่งนะครับคลื่นมันอาจจะสูง
ค่ะ
สองถึงสาม เมตรนะครับผมนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ตูนสำหรับการรายงานนะคะไทยตอนบนก็จะเริ่มเย็นนะคะสิบเจ็ดเป็นต้นไปส่วนภาคใต้ก็เฝ้าระวังฝนตกหนักนะคะสลับกันนะคะขอบคุณสำหรับการอัปเดตอัปเดตสภาพอากาศวันนี้ค่ะพี่ตูนค่ะแล้วก็น้องน็อต
ครับ
ควบคุมน้องน็อต Facebook Live ค่ะพี่ต๋องควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะวันนี้ดีเจพินพินพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจาย